สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ลิซ่า Blackpink แซ่บมาก เด้งสะโพกรัวๆ เต้น Money จนช่างภาพกลิ้งตกบันได ลิซ่า Blackpink จัดเต็มโชว์เพลง Money ใน Blackpink World Tour Born Pink Final in Seoul คอนเสิร์ต Blackpink ครั้งสุดท้าย ดุเดือด เด้งสะโพกรัวๆ จนช่างภาพกลิ้งตกบันได ยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับ Blackpink World Tour Born Pink Final in Seoul คอนเสิร์ต Blackpink ครั้งสุดท้าย ปิดฉากคอนเสิร์ต World Tour ตลอด สิบเอ็ด เดือน ณ โกเช็กสกายโดม กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม แฟนๆ ให้กระแสตอบรับดีมาก จนติดเทรนด์ แฮชแท็ก Born Pink in Seoul Final ทั้งนี้พบว่าใน Born Pink in Seoul Final แฟนคลับ Blackpink ได้มีการแชร์คลิปของลิซ่า Blackpink ที่โชว์เพลง Money อย่างดุเดือด เด้งสะโพกรัวๆ พร้อมค่อยๆลงบันไดอย่างสง่างาม พบว่าช่วงหนึ่งของโชว์นั้น ช่างภาพที่ถ่ายภาพลิซ่าบนเวที เกิดอุบัติเหตุตกบันได ทำเอาแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงช่างภาพ บ้างก็มีการแซวว่าลิซ่าแซ่บมาก จนตากล้องตกบันได ในขณะเดียวกันก็มีคนชื่นชมช่างภาพว่ามีสปิริตสูงมาก ขนาดตกบันไดภาพก็ยังไม่สะดุดมาก แถมยังสามารถลุกขึ้นได้ทั้งที่อุปกรณ์พรุงพรัง Blackpink World Tour Born Pink Final in Seoul ถือว่าสี่สาว Blackpink ทำออกมาได้ดีเกินคาด สมการรอคอย จัดเต็มทุกนาที จนแฟนคลับปลื้มหนัก ติด แฮชแท็ก Born Pink in Seoul Final มาสองวันแล้วไม่มีร่วง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ